เรามีหน้าที่เบิกบานอยู่ในดงของเราต่อไปลูกนะคะ แม่ก็มีหน้าที่โพส TikTok ปกติโพส TikTok เสร็จก็ออกมาเลยนะคะก็ไม่ได้ไปนั่งด่าหรือว่าไปนั่งดูคอมเมนต์อะไรนะคะ บางทีก็มีด่าจิกกัดบ้างเนาะมนุษย์เราอ้านะถ้าไม่มีเนี่ยนะคะดิฉันก็คงเดินขึ้นฟ้าไปแล้วคงไม่ได้นะคะมานั่งอยู่ตรงนี้ป่านนี้นิพพานไปแล้วค่ะลูกค้าก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะคะ มีปากมีเสียงนะคะ มีอารมณ์นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นอารมณ์ดีซะมากกว่าเพราะอะไรคะเพราะไม่อยากกลับไปอยู่ที่เดิมนะคะทำไมครูจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนบอกว่าครูรวยเพราะมีลูกทีมใช่ค่ะคุณตารวยเพราะมีลูกทีมกับอีจวงกูทำคนเดียวใต้หาเลย จบม.6 เอาที่ไหนมาทำคนเดียวล่ะอีสีนึกออกไหมล่ะรวยเลยสิเพราะมีคนมาสมัครเยอะใช่ค่ะ รวยเพราะเขามาสมัครขายของกับดิฉันเยอะค่ะ แล้วพวกเขาก็รวยจากการที่เขาได้เรียนรู้กับดิฉันค่ะ ดิฉันไม่เคยเอามีดจี้คอใครให้มาทำกับดิฉันค่ะณจุดๆนี้จีบปากจีบคอมันนะมันเอาว่าไปเลยเอาใจแม่คนสวยแม่รวย30,000โยชน์ แม่ฟันฝั่งเพชรแม่รวย7ย่านน้ำแม่ปากพิกุลทอง